สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบนซ์ เอ็น พี Auto Car นะครับวันนี้นะครับผมมีคุณลูกค้านะครับมาออกรถกับเราที่เต็นท์ เอ็น พี Auto Car ของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับว่าการที่ลูกค้านะครับมารับรถจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะไปสัมภาษณ์กันนะครับว่าคุณลูกค้าเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวถามความรู้สึกกันนิดนึงนะครับผมคุณลูกค้าครับผมวันนี้นะครับคุณลูกค้ามาออกรถที่เต็นท์เราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับผมกับวันนี้
พอใจครับ
คุณลูกค้าเนี่ยนะครับผมมีติดปัญหาในเรื่องของติดแบ็คลิสต์ติดแท็กติดล่าช้าอย่างนี้ไหมครับผม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับผมตรงนี้เรามีเต็นท์มากมายเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้ครับทำไมคุณลูกค้าเนี่ยทำไมถึงเรื่องของเต็นท์เรา
รู้ผลเร็วได้ได้รถที่เร็ว ครับผม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอให้คุณลูกค้าเนี่ยเชิญชวนนิดนึงนะครับผมให้พี่น้องเนี่ยครับผมมา ซื้อรถในของเต็นท์ของเรานะครับผม
ก็อยากบอกว่าที่นี่ออกรถได้ไวและไม่มีปัญหาเรื่องการออกครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากจะจับจองรถนะครับผมนะฮะไม่ยากเลยนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาในแฟนเพจ Facebook นะครับ NBP Car นะครับผมหรือในช่องทางของ ไลน์ at NBP Car ก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณลูกค้านะครับผมติดปัญหาในเรื่องของ Blacklist เครดิตล่าช้านะครับสามารถจะเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เก้า เจ็ด สี่ หก สี่ เบอร์คุณปูให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมและก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง NBP Auto Car ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเบนซ์ NBP Auto Car นะครับผมขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ